ได้แล้วค่ะ ใส่ยาได้ค่ะ รับแรกดีค่ะสั่งได้ค่ะมียำปูมาไส้กรอกปูอัดยำมาม่าค่ะหอยนางรมกุ้งดองราดซีฟู้ดนะคะ
เอาผสมค่ะ
รับแรกดีค่ะสั่งได้นะคะ สั่งยำได้ค่ะมียำปูมาไส้กรอกปูอัดยำมาม่านะคะหอยนางรมทรงเครื่องกุ้งดองน้ำปลาค่ะ รับอะไรดีคะ
อะไรคะ
รับแรกดีค่ะสั่งได้นะคะ
ขอกระถิ่นนิดหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ขอได้เจ๊
ต้องตักเป็นสองเท่าใส่จานเดียวเลยได้ป่ะครับ
อะไรนะคะ
ต้องตักเป็นสองเท่าใส่จานเดียวเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ทั้งกุ้งทั้งหอยเลยครับ ใส่จาน
กุ้งกับหอย
นะคะเอาเผ็ดไหมคะ
ได้แล้วค่ะ รับอะไรดีคะ ค่ะเราสักครู่นะคะ ใส่ยางได้ค่ะยำปูมาไส้กรอกปูอัดยำมาม่าค่ะหอยนางรมทรงเครื่องกุ้งดองน้ำปลานะคะ
พี่ครับเอาแค่น้ำยำได้ไหม
ได้แล้วนะคะ
เอาน้ำยำไม่ใส่พริกอย่างเดียวครับ
เอาน้ำยำใส่ปลาร้าไหมคะ
ไม่ใส่เลยครับแค่น้ำยำ ไม่ใส่พริกเลยนะครับ
ได้ค่ะ รับอะไรดีคะ
ยำปูนะคะไม่ใส่น้ำปลาร้า
ยำปูไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะเราสักครู่นะคะใส่ผักไหมคะ
ไม่ใส่เลย พี่ครับเอาแค่น้ำจิ้ม ไม่ใส่ผักไม่ใส่พริกเลยครับ
那这样不你不来，
ฮะ
啊，这样不你不来，不你不来。
ไม่ใช่เอออยู่ห้องน้ำ
ไม่ใส่ผักไม่ใส่พริกเลยครับ
อยู่ป่าป่าอยู่มาแต่ละ
ไม่ใส่ผักไม่
ค่ะเราสักครู่นะคะ
กินอะไรอ่ะ
เอากุ้งดอง
ค่ะเราสักครู่ค่ะ
อุ้ย ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย เอาอย่างละหนึ่งค่ะเอากุ้งดองกับอะไรนะหอยนางรม
กุ้งดองกับหอยนางรมใหญ่ร้านหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวมาเอานะ
ได้ค่ะ สั่งได้นะคะรับได้ดีค่ะ ได้ค่ะ ใส่ยาได้ค่ะมียำปูมาไส้กรอกปูยำมาม่าค่ะหอยนางรมทรงเครื่องกุ้งดองน้ำปลานะคะ ค่ะสั่งได้ค่ะ รับได้ดีค่ะสั่งได้นะคะ สั่งได้ค่ะ ใส่ยาได้ค่ะรับได้ดีค่ะมียำปูมาไส้กรอกปูยำมาม่าค่ะหอยนางรมทรงเครื่องกุ้งดองน้ำปลานะคะ
เก็บแรงได้เขาละ เฮ้ยจะดึงเข้ามายังไง
เออบาไทยวัดเจ็ดนะ รับได้ดีค่ะสั่งได้นะคะ มีได้เลยค่ะ
เอาผสมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เรียกกี่อัน
เอาผสม
ผสมเหรอ
เหลือกุ้งนะคะ ไฟกับกุ้ง ค่ะ ใส่ยางได้นะคะ ได้แล้วค่ะ ใส่ยังได้ค่ะยำปูมาไส้กรอกปูยำมาม่าค่ะ หอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ทำได้ดีค่ะ สั่งได้นะคะ
เอากุ้งดอง
กุ้งดองค่ะรอสักครู่นะคะ
เอามีแค่ดองน้ำปลา
ใช่ค่ะ
งั้นเอาแค่หอยนางรมอย่างเดียว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมารับค่ะ แล้วก็ปูม้า
ปูม้าใส่ปลาร้าไหมคะ ได้ค่ะ ใส่ยังได้ค่ะ รับได้ดีค่ะ สั่งได้นะคะ ยำปูม้าไส้กรอกปูยำมาม่าค่ะหอยนางรมทรงเครื่องกุ้งดองน้ำปลานะคะ ยำปูใส่ปลาร้าไหมคะ รับได้ดีค่ะ สั่งได้นะคะ หอยนางรมทรงเครื่อง รอสักครู่ค่ะ รับได้ดีค่ะ
เอายำปูดอง
ยำปูดองใส่
ใส่หอยนางรมให้สองตัวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ใส่ปลาร้าไหมคะ ค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ใส่ปลาร้า
หอยที่หนึ่งค่ะ
สั่งได้เลยไหมคะ
สั่งได้เลยค่ะ รับได้ดีค่ะ
ยำหอยนางรมทรงเครื่องแล้วก็เอา
กุ้งดองค่ะ รับได้ดีค่ะลูกค้าสั่งได้นะคะ หอยนางรมค่ะเราสักครู่ค่ะ
บ้านมะเนี่ยทำดี
มาว่าเอาแหล่ใช่แหล่มา
บ้านหรือเปล่า
อ่า
ทำดี
เราช่วยที อาจจะลงเถาเลย ลงเถา หอยนางรมนะคะ รับได้ดีค่ะ
ที่สั่งไว้อะ
สั่งไว้กุ้งกับหอยอย่างละหนึ่งนะคะ
เอาครึ่งครึ่งเลยก็ได้เอาใส่
ใส่ลงมาได้ค่ะ
มุ่งเวอร์
ได้แล้วค่ะ รับได้ดีค่ะ
ดองเอาหอยนางรม
ไปค่ะ
แล้วก็เอายำมาม่าด้วย
ยำมาม่าใส่ปลาร้าไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
ได้ค่ะเราสักครู่นะคะ ไม่ใส่ปลาร้า ได้แล้วค่ะรับได้ดีค่ะ
ยำกุ้งใส่หอยนางรมค่ะแล้วก็ยำปูม้า
ปูม้าใส่ปลาร้าไหมคะ งาอยู่ ของลูกค้ารับได้ดีค่ะ
เอาหอยนางรม
หอยนางรมทรงเครื่องนะคะ รับได้ดีค่ะสั่งได้ค่ะ อืม
แล้วก็กุ้งค่ะ
กุ้งหนึ่งค่ะ อะไรนะคะ กุ้งดองเราสักครู่นะคะ งาอยู่ยะ
ๆมาเติม
ค่ะแล้วนะคะ
กุ้งดองค่ะได้แล้วค่ะ
ไม่เอากระเทียมพริกนะคะ
ได้ค่ะ รับอะไรดีคะ หอยนางรมทรงเครื่องค่ะ ได้แล้วค่ะสั่งได้นะคะ
เอาหอยนางรมหนึ่งค่ะแล้วก็กุ้งดองน้ำปลาค่ะหนึ่ง
ค่ะ ใส่ยำได้ค่ะยำปูม้าไส้กรอกปูอายำมาม่าค่ะหอยนางรมทรงเครื่องกุ้งดองน้ำปลานะคะ รับได้ดีค่ะสั่งได้นะคะ ฝั่งลูกค้าได้แล้วนะคะ ใส่ยำได้นะคะยำปูม้าไส้กรอกปูอาค่ะ
เอาหอยนางรมกับกุ้งครับ
เดี๋ยวละหนึ่งนะคะ รับได้ดีค่ะ สั่งได้นะคะรับได้ดีค่ะลูกค้า ตามปูปลาร้าค่ะเราสักครู่นะคะกุ้งดองนะคะ